สวัสดีครับผม เห็ดก่อดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ สำหรับเช้านี้ เห็ดหน้าขาวครับ ผึ้งไข่ครับ ผึ้งไข่ดอกงามๆ ครับ เก็บเห็ดหน้าขาวกันครับ ดอกงามเลยครับ เห็ดหน้าขาวมื้อนี้ ถึงจะถืกฝนแน่ แต่ว่าก็งามอยู่ครับ มันเกิดเร็ว มื้อเดียวนี่เกิดขึ้นมาเลย เนี่ยครับ ดอกน้อยๆ ส่ำเนี่ย มื้ออื่นมานี่ ขวบเวลาเก่านี่บานเลยเด้อครับเนี่ย ใหญ่เร็วครับ เห็ดหน้าขาว สิให้เบิ่งใหม่ครับ เบิ่งเนี่ย สมมุติว่าตอนนี้มันดอกส่ำนี้เนี่ย มื้ออื่นเฮามานี่บานคักกว่านี้อีกครับ ใหญ่เร็ว มันถึงมีให้เฮาได้เก็บทุกมื้อครับ เห็ดหน้าขาวใหญ่เร็ว ครับ โอ้ เห็ดหน้าขาว เห็ดก่อครับ ก่อดอกงามอยู่ ถึงจะบานแต่ว่าก็บานงามอยู่ครับ ดอกนี้ นี่นะ เฒ่าแล้วครับ เอาบ่ได้ดอก เบิ่งดอกนี้เอาได้บ่นะ โอ้ ดอกนี้ก็เอาบ่ได้คือกันนะครับ ไว้เป็นเชื้อซะเนาะ ไป เห็ดตะไคครับ สองดอกงามๆ อยู่ เห็ดหน้าขาวคือเก่าล่ะครับ เห็ดตะไคครับ ตะไคครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ เอ้า ล้มซ้ำ เหลือครึ่งเดียวครับ เห็ดตะไคอีกคือเก่าแล้วครับ ดอกงามๆ อยู่ครับ นะครับ ดอกสองดอกนี้ยังงามเลย ดอกนี้คือล้มปางงางเสีย นี่ โอ้ ดอกนี้ ได้เห็ดตะไคหลายดอกเติบแล้วเด้อครับนะ อีกดอกหนึ่งครับ ออกหม่องละดอกครับ พอได้เล็มอยู่ สวัสดีครับผม พบพ้อกับลูกจ้าง อิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิมล่ะครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเลาะโคกหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้สิหมานเห็ดหยัง หมานจั่งใด บ่หมานจั่งใดก็จั่งลุ้นไปนำกันล่ะครับ ติดตามไปนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2565 หมายของเฮาก็มื้อนี้เป็นโค้ง 44 เด้อครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดโค้ง 44 ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ อัปเดตโคกไปนำล่ะครับเนี่ยนะครับ สำหรับเห็ดที่หาขึ้นมาเช้านี้ก็เป็นเห็ดตะไคครับ เห็ดตะไคเขียว เห็ดหน้าขาว แล้วก็เห็ดก่อเนี่ย บ่หลายครับ เห็ดก่อ จั่งใดก็ลุ้นนำกันล่ะครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะครับเนาะ เห็ดหน้าขาวก็เริ่มออกหลายแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ เอาละครับ กลับไปลุ้นนำกันล่ะครับมื้อนี้ ว่าสิหมานส่ำใดเนาะครับเนาะ พุ้นละ เอาไปหม่องเก่าเฮาพุ้นละครับ ย่างไปเรื่อยๆ มื้อเช้านี้ทักทายสายเนี่ยครับ เพราะว่าคนหลายครับ <laughs> ขายเก็บเห็ดอยู่ ฟ้าวเก็บเห็ดก็เลยได้ทักทายกันเนาะครับเนาะ ไปครับ ลุ้นนำกันเลยครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดหน้าขาวครับ ฮ่มนี่ดอกงามเด้อครับ ดอกหนาดอกใหญ่ดี ครับ ดอกน้อยกำลังเกิด แกงแซ่บแล้วครับ ดอกน้อยๆ เนี่ย นะครับ แบบนี้ เป็นเชื้อราครับ ขึ้นเป็นเชื้อราเนี่ย เอาบ่ได้ครับ ดอกนี้เอาได้อยู่ เป็นเชื้อรากันครับ เชื้อราเริ่มกินแล้ว เห็ดหน้าขาวครับ มื้อนี้ทรงสิหมานเห็ดหน้าขาวนี่ล่ะ เบิ่งทรง แก่ถิ่มหลายอยู่ครับ ดอกแก่ ทางคนย่างมานี่ครับ เบิ่ง พ้อเห็ดระโงกจุ่มหนึ่งครับ เห็ดตะไคครับบัดนี้ โอ้ ถืกฝนแล้วเอาบ่ได้ครับ แต่เสียดายแต่ฮะ โอ้ ดอกนี้เอาได้บ่เนี่ย เอาได้ครับ ดอกน้อยๆ เนี่ย แต่เสียดายเนาะ นี่ครับ ดอกหนึ่ง สีไข่เนี่ย งามอยู่ครับ นี่ดอกนี่เป็นไงนะ กลับบ้านเก่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> บ่ได้ครับ อันนี้เหลือแต่ตอ ขี้กือกิน เหลือแต่ละเครื่องดอกครับ เห็ดหยังล่ะ เห็ดตะไคครับ เห็ดนาแล เห็ดนาแลก็เริ่มออกแล้วครับ เห็ดหน้าขาวนาแล เห็ดรวมเริ่มออกแล้วตัวนี้ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามดีครับ ดอกนี้แก่ครับ เห็ดหน้าขาวกำลังออกหลายครับ กำลังเริ่มออก แต่ว่าบ่ได้ออกหมดทุกฮ่มดอก ก็ออกเป็นบางฮ่มอยู่ครับ สำหรับท่านที่เพิ่นฮู้เนาะ เพิ่นก็มา ก็พอได้เก็บอยู่ครับ แก่ ถืกฝน ฝนตกใส่แก่ไวครับ แก่เอาบ่ได้ หมดแล้วครับ ฮ่มเนี่ย ก็พอได้เล็มอยู่ครับ ดอกนี่ไหมครับ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดตะไคครับ สองดอก เห็ดตะไคครับ ดอกงามๆเลย นี่อีกสองดอก ตะไคเขียวอีกแล้ว นี่ว่าสิหมานไอ้เห็ดหน้าขาวอย่างเดียว ไปมาพ้อเห็ดตะไคเขียวก็เลยตามเห็ดตะไคเขียวเลยครับ <laughs> เห็ดก่อบ่ได้ตามเลย ถึงคนหลายแหละครับ ส่วนมากเห็ดก่อเพิ่นจะฮู้ฮ่มเนาะ มื้อนี้เฮาก็อาศัยว่ามานี่ละ ตามเห็ดตะไคนี่แหละครับ โอ้ ดอกน้อย ดอกน้อยว่าสิบ่เอาดอก มือบัดไปถืกแล้วก็เลยได้เอาล่ะครับ คันถืกมือแล้วเน่าครับ บ่ใหญ่ ลุ้นเห็ดตะไคล่ะครับมื้อนี้ ดอกน้อยดอกใหญ่ ขาดจ้อย ดอกนี้เน่าแล้วครับ ดอกน้อยๆ อยู่ครับ เห็ดก่อครับ มันก็อยู่จังซี่ เห็ดก่อดอกนี่ เห็ดตะไคครับ นี่เฒ่าแล้วครับ แก่แล้ว เห็ดถ่านเลือดครับ เห็ดก่อดอกนี่ไหม ตั้งอยู่กลางเดิ่นเลย เห็ดผึ้งนกยูงครับ เน่าถิ่มกะหลาย นี่เน่านะครับ เอาบ่ได้ เป็นจั่งใดเนี่ย เอาได้บ่เนี่ย เน่าครับ เอาบ่ได้ ก่อครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ละ <laughs> มื้อนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดหน้าขาวเด้อครับ ส่วนหลายอะ แล้วก็เป็นเห็ดตะไคครับ ตะไคเขียว หรือว่าตะไคดงล่ะครับ แล้วก็มาได้เห็ดก่อนำแหน่นิดหน่อยครับ เห็ดก่อมาบ่ทันเพิ่นครับ เพิ่นมาไต่เอาหมดเลยครับ เห็ดก่อก็หลงเหลือที่เพิ่นบ่เห็นนะครับ เฮาก็ได้มานิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับเห็ดก่อก็ได้ แต่ส่วนมากเฮาจะได้ก็เป็นเห็ดหน้าขาวนะครับ เห็ดหน้าขาวดอกงามเด้อครับมื้อเนี่ยครับ ดอกงามดี ดอกแข็งๆเลย ก็เห็ดหน้าขาวก็กำลังเริ่มสิออกแล้วครับ สำหรับเห็ดก่อก็ออกอยู่ครับ แต่ว่าก็ออกห่างๆ เพราะว่ามันก็มีคนมาไต่เอาเนาะครับเนาะ เฮาก็มาสายๆเนี่ย เฮามาฮอดพี้ก็ตี 5 กว่าๆ จังซี้ เพิ่นก็ไต่ไปแล้ว ลางเทื่อฮ่มไหนที่เพิ่นบ่เห็นเฮาก็ได้จังซี้ล่ะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดหน้าขาว แล้วก็เป็นเห็ดตะไคเขียว แล้วก็เป็นเห็ดก่อแหน่นิดหน่อย ส่วนเห็ดผึ้งนั่นได้ดอกเดียวนี่แหละครับเนี่ย เห็ดผึ้งนกยูงดอกใหญ่เลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ